พัผนผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงาต้วเป็นของเราใจของใครมีชีวิตเพื่สู่คืนวันอันโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันคืนนั้น 没有。 ไม่ดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจน้ำรำพาหาหัวใจใเจอก็เป็นสุขขอบคุณค่ะ ใจจะวายใช่ไหมชื่ออะไรคะชื่อมาตังค่ะเด็กหญิงระดับดาวศิระบ o n ค่ะเสียงมาเพราะชื่อมาตังค่ะมาเอาตังอย่างเงี้ยแหละคะหรือว่าค่ะใช่ค่ะใช่เลยใช่ไหมตังมาตังพี่ปังชื่อมาตินหรือเปล่าอะไรนะครับฝรั่งใช่ไหมคะมาตินมาตินอ๋ออันนี้มาตังก็คือมาเอาตังพี่ป๋งชื่อมาตินก็คือมาตินนั่นแหละมาโดนชอบเสียงที่สามารถสั่งได้หมด ฉลาดร้องเพลงครับฉลาดเลือกด้วยฉลาดเลือกพวกเราเรานี่เลือกไม่ใช่ปะคะพี่เลือกน้องปะคะั่นนั้นเขาเราฉลาดเลือกไงครับโอ้ทหารหมดก็ไม่แน่หรอกก็แล้วทำไมไม่หันนะก็มาจากเสียฉลาดไงพี่ก็ง่ายๆไงเออง่ายๆถามเฉยๆพี่ปังพี่เมธเนี่ยฉลาดเลือกค่ะเอ๊ะแล้วพวกที่ไม่ไม่หันเขาเรียกอ แม่บอกให้ก็ฉลาดที่จะรู้จักคำว่าเสียสละก็เรียกว่าไม่ได้เลือกันนั้นเองพี่ด่าพวกหนูเหรอคะอปาวานี่เขาชมฉลาดที่รู้กเสียสละไป